สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะมือข้างเดียวมือนี้จับกล้อง <laughs> มาเที่ยวสวนกับแม่มอนเลยจ้า พี่น้องตอบแดดเนาะ มาเที่ยวสวนกัน อันยามนี้ก็สิมาเที่ยวสวนบ่อยอยู่ มาดูอยู่ช่วงนี้ อุ้ยฮ้อนอันแดด อันแดดตอบเนาะพี่น้อง อยู่ทางนี้บ่ ออกมาทางนี้บ่จั่งสิว่าอันบ่อันนั้นแน่ มาทางนี้พอดีตะเว็นมันส่องเนาะ มันส่องก็จะบ่เห็น มันก็สิเหลื่อม มันก็สิเหลื่อม มันก็สิอันนั้นเนาะ ก็บ่คัก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปให้มันเหลื่อมหูเหลื่อมตาอะไร <laughs> บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว อันลงมาสวนเมื่อกี้นี่ ตัดไปตัดมาได้หกเจ็ดนาที อันให้ลูกชายเฮ็ดลงก็บ่เป็น บ่ได้เฮอะลงเหิงอะไรแม่มอนเป็นคนขี้ลืม บ่ได้ลงโดนโดนแล้ว ลงคลิปก็ยังลงบ่เป็น แล้วก็ยังถามลูกว่าลงแบบใดมาเบิ่งมาเบิ่งให้แม่แหน่ ยังมีแต่ลูกชายลงให้ พี่น้องเอ้ยแม่มอนเฮ็ดเพียงก็บ่เป็น ลงคลิปก็ได้ คันบ่ได้ลงประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนลืม เออ ก็ได้ลูกชายบอกน้องก้า น้องก้าบอก เฮ็ดเป็น ก้าบอก ย่างไป เบิ่งทางสวนก่อน เขาเจ้าฉีดยา คันแบบนี้หั้นเตียนเตียนแบบนี้ไคอยู่เราใส่อั่นใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง คันแม่นหญ้ารกเวลาเราสาดปุ๋ยมันก็สิอั่น บ่ลงเนาะ มันรก หาก็อันนี้หาก็สิใส่ยา ฉีดยา ฉีดยานี่ ย่างไปก็ร้อนแดดแล้ว แล้วสิย่างไปเอามะละกอ กอสุกหลายหลายหากมันหน่วยใหญ่ มันหั้นมันบ่หวาน มันบ่หวานเพราะว่าอันบ่หวานก็ได้แม่มอนเอาไปปั่นพี่น้องแม่มอนเอาเมือแม่มอนก็สิไปปั่น มะละกอต้นนี้มันหน่วยบักใหญ่หน่วยตั้งสองโลสามโลพู้นหน่วยใหญ่ ตำก็บ่แซ่บมันแบบแข็งแข็ง เป็นแข็งแข็ง บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยถ่ายให้เห็นแต่ต้นทุเรียนเนาะ มาชมต้นทุเรียน ลมพัดต้นทุเรียนว่อยๆเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมานั่งหลิ้นนั่งหัวแบบซี้แล้วก็ นั่ง ลมว่อยๆแบบนี้แหละดีโอ้ยต้นมะละกอล้มแล้ว หักแล้วมั้ง ต้นมะละกอ แม่มอนเอาเมือเมื่อกี้นี่ก็สามหน่วยโอ้ยเบิ่งพู้น หนูกินเบิดแล้วหนูอันบ่แม่นหนูกระรอกอิหยังมันเข้าไปปีนกินแล้วพู้นต้นมะละกอ มันสูง เมื่อกี้ก็เอาเมือต่อยลงมามันตกลงมาแบบว่าบวมเบิด เอาเมือกินก็ส่ำว่ามันเน่าแบบว่าเราเราเอาไม้ถังลงมาแล้วมันตกลงแล้วมันบวม แดดแดดพี่น้อง อ๋อ รถ ใส่ แต่ว่าเขาเจ้าไปไส เขาลงมาฉีดยา จักจักได้จักนาทีแหล้วพ้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอั่น เหลื่อมตา อ๋อเขามาพันอันนั้น พันอันน่ะ กกไม้สร้างเอามาอันหน่อไม้ เพราะว่ามันตกลงมาค้ำอันง่าต้นทุเรียนย้านต้นทุเรียนมันหัก ม่อนบอกเขาตั้งแต่โดนเขายังคาฉีดยาเขาหากะพันมื้อนี้ ได้ยินเสียงปกอยู่พู้นอยู่ทางหลุมพู้น เสียงพัน กอไม้นั่นนะ พ่อบ้านมันล้มลงมามันสิมาค้ำใส่ต้นทุเรียนเรา มันสิหัก มาเที่ยวก่อนนี่โอ๊ยหักไปยอดมันหักโค่มลงมามันยอดมันหัก แม่มอนก็เลยบอกเขา
ไอ้ ก็ไอ้ เออหวานในยี่ห้าจุดเจ็ดแล้วก็เอาไอ้ปุ๋ยไอ้นั่นกบทับใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ก็เลยกะว่าจะสองเดือนเอาที
ได้
เดือนครึ่งถึงไอ้สองเดือนก็แล้วแต่ดูไอ้เหตุการณ์กันไป อืมแต่เดินเกมสูงสุดก็อย่างมากกว่าไอ้สองเดือน อันนี้ตรงนั้นปั๊บแล้วเอาไอ้เอาไอ้นั้นไอ้กบทับ
ได้
แล้วก็สองเดือนก็เอากันอีกทีหนึ่ง ไอ้อย่างนั้นแต่ไอ้ตรงยี่ห้าจุดเจ็ดไอ้ประเดี๋ยวข้างต่อไปนี่ใช้เป็นไอ้ตรงไอ้ปุ๋ยไอ้โดไอ้ไอ้ตรงไอ้โบตะวันข้างต่อไปก็ยี่ห้าจุดเจ็ดสลับกัน
ได้
แต่ไอ้ปุ๋ยไอ้นั่นกบครับไอ้ทุกครั้ง อย่าง ปีหน้าจะเอาลูกกันไอ้จริงจัง ไอ้อย่างนั้นเออ อืม ไอ้ไอ้วัดไอ้สองพี่น้อง
ไม่เคยเข้าไปสักที
ไปทำไมอันนั้นเกาะ
เออ
วัดเนี้ย
เขมรเยอะ
ก็วิ่งเข้าไปหน่อยเดียว
เขมรมาเยอะ
ไอ้วัดไอ้ตรงไอ้ไอ้วัดไอ้ตรงไอ้วัดไอ้สองพี่น้องอ่ะไอ้ทางเข้าสวนพี่ชายผมอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ไอ้วันเสาร์เนี่ย เออ
ที่ยี่หก
ไอ้ยี่หกเออใช่ไอ้ยี่หกก็ไอ้วันเสาร์ ไอ้อย่างนั้นเออ
ไอ้ที่สิบก็ชวนไปเลี้ยงหลานหนาฮะที่วัดใจสองบอกเออ
เออได้
ใครชวนไป
ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเออ
อ๋อ
เดี๋ยวชวนแบบว่าจะทำบุญก็มันนั่นแหละ
อืม อืมอ๋อ อืม
ตัดกิ่งมันมันค้ำต้นทุเรียนพี่น้องเอ้ยหนูมัน
ไอ้แล้วยาต้องสั่งอะไรเปล่าหมอ
ยัง
ยาไม่ได้ ยังไอ้ไม่ได้สั่งอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อน
เออ เออ โล่งไปเยอะ
อืม
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวขนาดเดี๋ยวเอาไอ้วิดีโอ
ตอนนั้นก็ตัด ถ้าบ่ตัดก็ได้เดี๋ยวมันใหญ่มันยาวออก
เอโอเลยเออได้
ลง
เออได้ ได้ ไอ้นี่ก็ทักว่าเรา ไอ้ก็ทักว่าผม ไอ้ก็ทักว่าเรา
อยากได้ข้างบนอันนึงทำไง
ตรงนี้อะไร
ใช่เนี่ยต้น ไหน เอ้ยต้นเออต้นนี้มันเอาลงได้นี่หว่า
เอา
เอ้ยไม่ได้มันสูง
ตัดกิ่งก่อน อยากได้ต้นมัน
เออแล้วเราแบกออกมา ใช้ได้
จึบโอ้ย ดึบผ้าตะลึงใส่ตัวเอง
โอ้ยเกะกะจริง
โอ้ยเหนื่อย ไปเบิ่งเขาเจ้าตัดอันนั้นตัดไม้ไผ่ มันค้ำต้นทุเรียน เพราะว่ามันยาวมาแล้วมันจะมันเห็ด หักลงมาอันนะต้นทุเรียนเฮามันบ่คุ้มกันเด้เนาะ สามปีสี่ปีได้จั่งได้เทื่อหนึ่งค่ะมันหักมาก็โอ้ย เสียเวลา ได้เจ็ดแปดนาทีแล้วมั่งฮ้อนแดด สำหรับคลิปนี้ก็แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบาย